ไหนละ ไหนละ ไหนละอยู่ไหนคะ แต่เช้าแต่เช้าเที่ยวแต่เช้า แต่เช้า
Ready go วู้ว้าวแล้วด็อกโก้ไป
ไปแล้วนะ
ไนล่าขอมือ ไนล่าขอมือ นี่ไนล่าขอมือ
โอ้สตรอเบอรี่ โอ้โห โอ้โห ค่ะ
ไปค่ะ
เชิญกินค่ะ สตรอเบอรี่น้อย
ชอบกินมากค่ะ
ฟัง Green Wave ระดับพรี
ไนล่านะคะ เป็นเด็กที่ชอบไปเที่ยวจริงๆ ดูนะคะ โอ้ย ยังไม่ทันเอากระเป๋าออกมาเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ หนูพร้อมแล้วค่ะ ทำไมหนูเป็นเด็กที่ช่องเที่ยวอย่างนี้ครับลูก ลูกจ๋า